สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอิทาจินะครับ อิทาจิร่างนี้ ผมจะมารีวิวอิทาจิร่าง จะมารีวิวอิทาจิร่างนี้นะครับ นี่ร่างนี้ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม มูเจนครับ มากลับมาอีกแล้วกับมูเจน ผมลงแต่มูเจน ผมไม่รู้จะลงอะไร ผมก็ลงแต่มูเจนนั่นแหละ เพราะว่าผมเบียว นะครับ มาครับจังหวะนี้ มาครับ ตอนนี้ นี่ครับอิทาจิร่างนี้ ร่างส่วนใหญ่เขาจะใช้ อันนี้ครับ เขาเรียกว่าซูซาโนะโอะมากกว่า ใช้อาวุธนะครับ skill ที่หนึ่งเลยครับ มาดู skill ฟัน ฟันหนึ่งฟันสองฟันสามสี่ ฟันที่สี่จะเป็นพ่นไฟนะครับ นี่จับซูซาโนะโอะส้มนี่ แล้วก็พ่นไฟนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ประมาณนี้ skill ที่สองครับ แยกร่างมาโจมตีข้างหลังนะครับ skill ที่สามครับ นี่ครับ จะงัดซูซาโนะโอะขึ้นนะครับ นี่ครับดูใหม่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ skill ที่สี่นะครับ นี่ครับ จะปล่อยเพลิง เทพีสุริยาไปครับ ครับ ประมาณนี้ครับ เพลิงเทพีสุริยา นะครับ ต่อไปก็ skill ที่ห้านะครับ ครับงัดซูซานาโอะขึ้นครับ skill ที่หกนะครับ ครับจะแปลงร่างอีกาบินโฉบขึ้นบนครับ skill ที่เจ็ดนะครับ คือกระโดดฟัน ครับจะกระโดดฟันมันจะปล่อยไฟ ครับ skill ต่อไปกระโดดโจมตีครับ คือเป็นจะแปลงร่างเป็นอีกานะครับ ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็มาดู ulti กันเลยดีกว่า ulti ของ นี้น่าจะมีสามชั้นสามอัน skill ที่ ulti ที่หนึ่งครับ จะแปลงร่างจะเรียกซูซาโนะโอะมาโจมตีครับ ulti ที่สองครับ นี่ครับจะพ่นไฟครับ พ่นไฟ ผสมเทพีสุริยานะครับ ต่อไปนะครับ สุดยอด ulti ก็จะแปลงร่างครับ ครับแปลงร่าง แต่ร่างนี้ก็ไม่ได้อยู่ได้ถาวรครับ อยู่ไม่นาน แล้วก็นี้ แต่ร่างนี้ฟันได้อย่างเดียว แล้วก็พุ่งแล้วก็กระโดดทำอะไรไม่ได้ เรียกคู่หัวได้ครับ ฟันได้อย่างเดียวครับกด skill ไม่ได้นี่ครับ นี่หมดพลังแล้วครับ เนี่ยครับก็มีแค่นี้แหละครับ แค่นี้ครับสำหรับอิทาจินะครับ ต่อไปผมจะมารีวิว ต่อไปผมว่าจะมารีวิว คลิปต่อไปผมน่าจะมารีวิว รุ่นที่หนึ่งครับคาถาไม้ครับ นี่ครับ โอบิโตะครับ รุ่นที่หนึ่งคาถาไม้ครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ บ๊ายบาย